สวัสดีค่ะ วันนี้ยายตาก็มีสมุนไพรที่จะมาแนะนำในการรักษาเชื้อรากินเล็บนะคะไอเชื้อราที่กินเล็บแล้วก็เล็บผุดเข้าไปนะคะ แล้วก็จะปวดแสบปวดร้อนนะโดนน้ำโดนอะไรก็ไม่ค่อยจะได้นะคะ แล้วก็จะกินเข้าไปจนถึงโคนเล็บนะอันนั้นเราไปหาหมอได้ยามานะคะ ก็รักษาหายบ้างไม่หายบ้างนะคะ ก็ต้องรีบไปหาหมออยู่บ่อยๆนะวันนี้ย่าก็เลยมีสมุนไพรตัวหนึ่งที่จะมาแนะนำนะคะ นั่นก็คือพญายอนะคะ หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเสล็ดพังพอนตัวเมียนะคะ ซึ่งสรรพคุณของเขาก็มากมายนะคะฆ่าเชื้อรานะคะ หรือว่ารักษาแผลพุพองนะคะ แผลเรื้อรัง แผลน้ำเหลืองเสียอย่างนี้ก็เป็นสรรพคุณของเขาและยังมีอีกหลายอย่างนะคะสำหรับพญายอนะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเสล็ดพังพอนตัวเมียนะลักษณะดอกของเขาจะเป็นสีแดงนะคะเนี่ยใบนี่บางคนก็เอาไปใส่อ่อมนะคะ อันนี้นี่อ่อมผักหลายๆชนิดเนี่ยก็เด็ดเอาใบของพญายอนี่แหละไปอ่อมกินได้เลยนะคะ แต่คนก็ไม่ค่อยจะนิยมกินนะบางครั้งย่าก็เอาไปเด็ดใส่อ่อมอยู่เหมือนกันนะคะ ใส่ปนกับผักอื่นเยอะๆนะคะ สำหรับพญายอนี้ปลูกง่ายนะคะ หักกิ่งไปเสียบชำไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเขาก็ขึ้นนะยิ่งหน้าฝนอย่างนี้ยิ่งแตกรากไวนะคะ เป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณดีเด่นอีกตัวหนึ่งนะคะ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องการรักษาเชื้อรากินเล็บนะคะ ก็คือกินตามเล็บเราเนี่ยวิธีง่ายๆนะคะ ก็คือเราเด็ดเอาใบเข้ามาสัก 3-4 ใบก็เอามาบี้นะคะ มาขย่ำขย่ำใบเขาจะกรอบนะคะเนี่ยเวลาเราบี้เราต้องหยดน้ำผสมเข้าไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อที่จะได้มีน้ำขึ้นมา เมื่อได้ที่แล้วนะคะ มีน้ำออกมาเราก็เอาน้ำนั้นนะคะ ไป ใส่ตรงเล็บมือเราตรงที่เป็นเชื้อรานะคะ หรือว่าบริเวณที่เป็นแผลน้ำเหลืองเสียแผลพุพองนะเราก็เอาน้ำที่ได้จากขยี้ใบของพญายอนี้เอาไปใส่นะคะ มัน 2-3 วันมามันก็จะแห้งนะคะ อาการก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะ หรือถ้าเป็นทางการหน่อยก็คือเอาใบพญายอนี้สัก 5-6 ใบนะคะ เอาไปตำให้ละเอียดนะ พอตำละเอียดแล้วเราก็เอาเหล้าขาวหรือเหล้าโรง ปัจจุบันนี้เหล้าโรงก็หายากแล้วนะคะ ก็ใช้เหล้าขาวนะคะ เอามา ปนนะคะ เอามาเทใส่นิดหน่อยนะคะ พอขลุกขลิกอย่าใส่เยอะนะ เพราะว่าแอลกอฮอล์ก็คือเหล้านะคะ ก็จะช่วยสกัดเอาสารที่เป็นยาออกจากใบของพญายอนี้มาให้ เราเพื่อที่จะใช้รักษาโรคเชื้อรากินเล็บนะคะ ถ้าเราไม่มีเหล้าขาวหรือเหล้าโรงเราก็ใช้น้ำธรรมดานะคะ เจือจาง แต่ว่าการทำละลายก็จะไม่ดีเท่าเหล้านะคะ เพราะว่าแอลกอฮอล์เป็นตัวทำละลายที่ดีที่สุดนะคะ เพื่อที่จะเอาสารจากใบของพญายอนี้ออกมาได้มากนะคะ คุณสมบัติทางยาก็จะดีต่างกันนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับใบพญายอรักษาเชื้อรากินเล็บนะคะ อันนี้เคยใช้ได้ผลมาแล้วนะคะย่าก็เลยนำมาแนะนำกันนะคะ